สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox กันนั่นเองนะครับผม เอ้ยลืมตั้งชื่ออีกแล้ว ผมชอบลืมทุกที่เลย นะครับผมชอบลืม ตั้งชื่อว่าวินวินเนี่ยแหละ ชื่อผมเอง เอาล่ะ โอ้ นี่ไงแดร็กคูล่า นี่ครับ บ้านใหม่ของเขามี บ้านมาใหม่ โอเคสามารถล็อกประตูได้ด้วย กันโจรเข้าบ้าน โห รักษาความรักษาปลอดภัยนี่แน่นหนามากเลยนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวไปดูแดร็กคูล่าสิ เดี๋ยวผมจะไปดูแดร็กคูล่าหน่อยครับ ผมจะแอบดูหน่อย เอ๊ะฉันอยากจะดูเลือดไอ้เจ้าเว้นเว้นนั่นจริงๆ ฉันอยากจะดูเลือดมันจริงๆเลย เฮ้ผมอัดไปยังครับ โอเคอัดละ ถือว่าเราเนี่ย เสียงแหบอะ เสียงผมเริ่มแหบแล้วทุกคน เอาล่ะ มาเข้าบ้านก่อน เฮ้ย ฉันต้องจับตาดูแดร็กคูล่านั่นเอาไว้ ถึงเวลาออกแล้ว เฮ้ย ฉันจะเข้าไปในบ้านของนายดีกว่า เฮ้ย ทำไมเข้าไม่ได้เนี่ย นี่ระบบความรักษาปลอดภัยมันเยอะจริงๆ เอาล่ะ โอเค ผมอัดเรียบร้อยแล้ว โอ้โหเฮ้อเขาไม่มีทางเข้ามาในบ้านฉันได้หรอกนะ หน่อยฉันจะเข้าบ้านนายให้ได้ นี่ครับบ้านใหม่ เออ แน่จริงก็เข้ามาให้ได้สิ แน่จริงก็เข้าบ้านฉันมาให้ได้ดิเจ้าแดร็กคูล่า หน่อยฉันจะเข้ายังไงเนี่ย ระบบรักษาความปลอดภัยมันแน่นหนามากเลย หน่อยฉันไม่ยอมหรอก เย้เอาไงดีเนี่ย โอ้ยเอาไงดี โอเค ฉันไปกัดคนอื่นก่อนก็แล้วกัน เอ้ย ไม่ อย่า เอ้ย หน่อย กัดคนอื่นก็ไม่ได้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่มีทาง ไม่มีทางที่จะมากัดฉันได้หรอก เอ้ย กัดคนไหนก็ไม่ได้ ฉันจะไปกัดนายแล้ว ว้า ไม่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  ไม่ น้อย ฉันจะไปเข้าไป เอ้ย ฉันเข้า โอ้โห นายเข้าไม่ทัน ฮ่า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  น้อย เข้าไม่ได้สิ <laughs> เข้ามาไม่ได้หรอกเพื่อน แดร็กคูล่า นะเข้ามาไม่ได้หรอกเฮ้ย ฉันจะเข้าไปให้ได้เลย ผ่านไป3 นาทีแล้วครับทุกคน แน่จริงก็เข้ามาให้ได้ดิไว้กระโดดออกไปข้างนอก เฮ้ยปิดประตูบ้านก่อนอี ทำไมมันเข้าไม่ได้สักทีเนี่ย เอาล่ะเฮ้ยอันนี้ปีอะไรไปอะครับทุกคน โอ้ยมีด้วยนะ โอ้ เฮ้ยมีปืนมีปืน โอเคจะได้ยิงเจ้าแดร็กคูล่าได้ ระบบความรักษาปลอดภัยนี่แน่นหนามากเลยอะ อ้าวยิงไม่ได้ ผมยิงไม่ได้ครับทุกคน โอ้นี่ไงบ้าน โหมีฟิตเนสด้วยมี ดูทีวีดีกว่า ดูทีวีอย่างเงียบเงียบ เงียบเหงา นะครับ ตอนนี้เวลาตี 3หมายถึงในเกมนะครับไม่ได้หมายถึงของจริงนะครับ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ แดร็กคูล่ายังอยู่หรือเปล่า แดร็กคูล่ายังอยู่ โอ้ย ฉันไม่ยอมหรอกนี่มันเวลาตี 3เฮ้ย ฉันจะเข้าไปให้ได้เฮ้ย ทำไมมันเข้าไปไม่ได้เลยเนี่ย เข้าไป <laughs> นายเข้าไปไม่ได้หรอกเจ้าแดร็กคูล่านายทำอะไรจะไม่ได้หรอก แล้วแต่จะ โอ้โหนี่ไงครับทุกคน ความรักษาปลอดภัยนี่แน่นหนามากเลยนะนายเข้ามาไม่ได้หรอก <laughs> นายเข้ามาไม่ได้เฮ้ย นายเข้ามาไม่ได้หรอก แน่จริงก็เข้ามาให้ได้เซ จะเอายังไงดีเหรอเจ้าแดร็กคูล่า พอดีฉันน่ะ ฉันจะไปดูเลือดนายก่อนเลย แต่ว่าฉันเข้าไม่ได้ แน่จริงก็เข้ามาให้ได้เซ แน่นอนฉันก็พยายามจะเข้าไปให้ได้แต่ฉันเข้าไม่ได้ โอ้ ฉันจะไปดูดเลือดคนอื่นก่อนนะไม่อย่า ยังไงสักฉันก็จะไปดูดเลือดคนอื่น โอ้โห ทุกคน คราวนี้เราจะเอาไงดีเนี่ย โอ้โห แดร็กคูล่ามันโหดเหี้ยมมากเลยอะครับทุกคน นี่ครับ เอ้ย มันกำลังไปดูดเลือดคนอื่นนะเห็นหรือเปล่าครับ ที่ลูกศรผมชี้อ่ะ เห็นไหมครับ ที่ลูกศรผมชี้นะครับ โอ้แดร็กคูล่าจะมาดูดเลือดเราแล้ว โอ้ ฉันกลับมาดูดเลือดนายเอ้ย ยังไงซะนายก็ชนะฉันไม่ได้หรอกเว้ย ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว ฉันต้องรีบกลับเข้าปราสาทฉันแล้ว โอ้ นายแดร็กคูล่ากลับเข้าปราสาทแล้วนะครับ อ้าวแดร็กคูล่าก็ปิดผ้าม่านด้วย โอ้โห เนี่ย ปราสาทแดร็กคูล่าเนี่ยอยู่ข้างๆอยู่ตรงข้ามอะครับ ทุกคน ไหนๆก็กลางวันละ แดร็กคูล่า จะเข้าบาง ผมจะเอาแดร็กคูล่าเข้าบางฉากก็พอนะครับ ไม่เอาเยอะ ผมจะเอาแค่บาง ผมจะเอาแดร็กคูล่ามาตอนกลางคืนก็พอนะครับ เอาละไป แดร็กคูล่ามาได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปซื้อ เดี๋ยวฉันต้องไปซื้อของเลยอะ นี่เธอช่วยด้วย นี่ไร้สาระนะ นี่มีแดร็กคูล่าจริงๆนะ ไร้สาระฉันไม่เชื่อ โอ้ยไม่เชื่อกันไม่เชื่ออะไรเนี่ยโอ้โห โอ้ฉันต้องไปกิน กาแฟนี่ดีกว่านะ ชืบ เอาละ ถือว่าเราเนี่ย ไปไม่มีพนักงานอยู่ ไปเดี๋ยวอุ่นไก่ทอดแป๊บ ปรับสุดก็ดีเหมือนกันนะ อุ้ยไปวางทำไมเนี่ย ปรับสุดก็ดีเหมือนกันนะครับทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวรออุ่นหน่อยสิไว้ อะไรอะครับทุกคนมีไฟติดมาได้ไงอะ เอาล่ะเฮ้ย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 ไฟติดอ้าย อ้าย สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำ อ้าย น้ำหน่อย จุ๊บเฮ้ยทำไมไฟไม่ดับไฟดับแล้ว ไฟดับแล้วนะครับทุกคน โอ้โหไป ล็อกแป๊บหนึ่ง โอ้โหไหม้หมดเลยโอ้โหกว่าจะกิน อะไรไม่จะกินอะไรดีเนี่ย ร้านอาหารก็ไฟไหม้โอ้โห จะกินอะไรดี จะกินอะไรดีอะครับทุกคน โอ้ไปกินไอศครีมก็ได้ มา ผมจะเอาไอศครีมรสไหนดี ผมจะเอาไอศครีมโอ้งั้นเอาลูกนี้ก็แล้วกัน อร่อยจริงๆเลยไป อ๋ออร่อยจริงๆเลย นมนมนม นี่เธอกินอะไรกินไหม กินไอติมเปล่า ไม่กินไม่กินอ่ะ เออ อ๋อทำสีผมเหรอโอ้โหไม่ทำอ่ะผมสีนี้ดีแล้ว นะครับผม สีนี้อ่ะดีละ นะครับผมถือว่าเราเนี่ยครับ เอาละเราจะไปกันเลยนะครับ โอเคนะครับผมเอาละฉันจะกลับบ้านดีกว่านะครับผมจะกลับบ้านแล้วนะครับ โอเคนะครับผมจะกลับบ้านนะ โอ้ย ผมกลัวมากเลยอ่ะคุณตำรวจเอ้ยคุณทหารคุณทหารครับคุณทหารมีอะไรหรอ มีแดร็กคูล่าครับอยู่บ้านนั้นเอ้ยแดร็กคูล่าจะไปมีจริงที่ไหนเล่า เอ้า ไม่เชื่ออีกโอ้ อะไรกัน นะเดี๋ยวเราเอารถไปจอด ชึบ นะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูแดร็กคูล่าสิว่าเป็นไงบ้าง เอาละ เฮ้ยฉันว่านะ ฉันจะจุดเลยเจ้านั่นให้ได้ ฉันจะนอนดีกว่า อ้าวไปนอนละ เขาไปนอนแล้วนะครับผม เขาไปนอนละ คุณตำรวจมาจองใกล้บ้านผมงั้นดีเลย จะได้แจ้งตำรวจให้จับให้เข็ดเลยจับแดร็กคูล่าให้เข็ดนะครับทุกคนเอาไปขังคุก นะครับผม โอ้งั้นเดี๋ยวผมจะเอาอาวุธมา เดี๋ยวผมจะเอาอาวุธเอาละเดี๋ยวผมต้องไปสืบหาความจริงว่า เขามาจากไหน ผมต้องไปสืบหาความจริง มาสืบหาความจริงบนโต๊ะเอ้ยมีชั้นใต้ดินด้วย โหไม่เห็นรู้เลยว่ามีชั้นใต้ดินอ้าวมีคุกด้วย มีคุกด้วยอะครับทุกคน มีคุกด้วย มีปืนโอ้โห ชั้นอะไรจะเยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้อันนี้ที่อะไรอะห้องทำงานเหรอ โอ้โห ไปเดี๋ยวไปสืบหาความจริงก่อน เอาละ แล้วโต๊ะอยู่ไหนเนี่ยอ๋อโต๊ะอยู่นี่ ปึ๊บ ต้องสืบหาความจริงให้ได้ว่าใช่แดร็กคูล่าหรือเปล่า นะครับผมต้องสืบหาความจริงอ่ะใช่จริงๆด้วย โอ้ ใช่จริงๆด้วย เดี๋ยวโทรศัพท์มา ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับพ่อ ผมเนี่ย ผมก็ยังอยู่ดีครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไร โอ๊ะลืมปิดโทรทัศน์ อ๋อ ไม่มีอะไรเลยครับพ่อ ครับ โอเคครับ บายครับ อะชึบโอ้โห อยากให้พ่อมาอยู่เป็นเพื่อนจังเลย โอ้ ฉันเริ่มกลัวแล้วนะ เอาล่ะ เราจะบุกไปในบ้านแดร็กคูล่ากัน ปึ๊บ น้อย เจ้าแดร็กคูล่า แกอยู่ไหน นายอยู่ไหน เจ้าแดร็กคูล่า เฮ้ย ฉันอยู่นี่ อ๋อ งั้นเหรอ ฉันจะวางระเบิดให้เข็ดเลย ปึ๊บ เอาละ ฉันวางระเบิด อ๋อ โอเคเลย ผมจะวางระเบิด งั้นดีเลยสินะ ฉันขี้เกียจนอนละ ฉันอยู่ในบ้านเงียบมืดๆไปเลยดีกว่า ไหนดูดิ โอ้ย เดี๋ยวผม ตูม เอ๊ะ ทำไมมันไม่ตายอ่ะ เอ๊ะ อย่าคิดว่าฉันจะกลัวระเบิดนะ อ๋อ ได้ ไม่กลัวใช่ไหม ฉันจะเอาปืนมา เจิบ เมื่อคลิปที่แล้วผมยิงไม่โดนเนี่ยครับผม ยิง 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 ยิงเลย ยิงให้ตาย แดร็กคูล่าตายแล้ว เย้ ผมเรื่องนี้ก็แบบว่า จบลงแล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นยังไงบ้างครับผม ชอบกันหรือเปล่า ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย